มา ส่งมันมักจิตคอกงัวพญกี้ คอกควายสะดอกมันคอกงัวเนาะ คอกงัวพญกี้ งัวอันควาย ตัวน้อยๆอันแม่น้อยๆพี่น้องให้ลูกบักใหญ่ไหม ให้เกินอัน เกินพ่อเกินแม่ บ้านดงพระเจ้าเด้อเนาะ ชื่อว่าพ่อใหญ่กี้ แม่นบ่ล่ะ พ่อใหญ่กี้พี่น้อง เพิ่นอยู่อันทางเพิ่นนั่น ลงมาหมองอันทางคอนกรีตสุดนั่นมาอีกจักหน่อยก็ฮอดป่าปามนี่พี่น้องเบิ่งโลดนี่ แม่บ่ได้ใหญ่เด้แต่ว่าหันลูกบักใหญ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ลูกบักหยังนี่ได้บักหยังนี่
ตัวนี้บ่
ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่เพชรอุดรตัวนี้
ตัวใหญ่นี่บ่
นี่ตัวนี้
โอ้เขามันคือหลอบ
เอามันคือจังซี่ตัวหน่อยมันคือ
โอ้เขาหลอบเนาะแต่ว่าตัวนี้เขาเปิดดีตัวนี้เนาะตัวนี้ลูกหยังตัวนี้
เพชรสยาม
โอ้อันนี้เพชรสยาม อ๋อพี่น้องแม่เบิ่งในลูกแต่ละตัวนี่
สูง140
อันนี้140แม่มันสูงเท่าไหร่แม่มันน่ะ
บ่ได้วัดแต่มัน
ว่าแม่ก็สิสูงร้อยบ่ฮอด140หรอกเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอดแต่ว่าลูกมันสูงกว่าแม่ใหญ่กว่าแม่
โอ้ลูกใหญ่กว่าพ่อกว่าแม่เขาว่างัวมันอันควายมันให้สูงพุ่นไหนพวกนี้พุ่นไหม อ๋อ มีคนมาให้ราคาละไปล่ะนี่
เบิ่งดาวมันให้แสนหนึ่งแล้ว
ไผละให้แสน
พวกเขาเจ้ามาสมมันละ
โอ้เขาให้แสนหนึ่ง คือบ่ขายบัดนี้
บ่ไว้เฮ็ด
โอ้ไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์มัน บัดน้องมันนี่เด้บัดนี้
น้องมันก็ใหญ่พุ่นแล้วสิได้ขาย
น้องมันนี่ลูกหยังเกาะ
เพชรสยาม
โอ้เพชรสยามแม่หรือผู้ล่ะนี่
แม่เอาหู
โอ้ตัวผู้โอ้ตัวผู้ที่ขายตัวแม่น่ะบ่ขาย
เออ
ควายแม่นี่มันได้ลูกจักตัวล่ะ
นี่ละตัวที่สามตัวที่สี่ในท้อง
โอ้อันนี้มีลูกอีกแล้ว
เออสม
อ้าวพี่น้องสมอีกแล้วว่าซั่น
สมฟ้าประทาน
โอ้ฟ้าประทานไว้ นี่แม่มันบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องมนุษย์นี่ แม่น้อยๆหนึงเด้ โอ้ฟ้าประทานสมไว้นั่นนี่เบิ่งในลูกมันพุ่นน่ะ ต่างกันบ่ ตัวนั้นเด้ตัวลูกกกมันนั่น พ่อใหญ่สมบ่พ่อใหญ่เกาะ
พ่อใหญ่มอน
พ่อใหญ่มอนเอาไปยังบ่
ออกลูกแล้วเป็นตัวเมียสมเพชรสยาม
โอ้ได้ลูกใหญ่บ่ลูกมันส่งลูกบ่
ข่อยไปตอนข่อยไปเห็นที่แหลมออกใหม่
โอ้มันบ่ส่ง
ๆบ่มันพอตอกได้สองสามมื้อ
โอ้นี่พี่บ่มีพี่น้องมึงเบิ่งก่อนแม่กับลูกมันแม่นแม่กับลูกกันอยู่บ่นี่ พวกนี้พุ่นน่ะ
แต่ว่าแม่มันใหญ่ครับ
โอ้แต่ว่าอัน ลูกมันนี่บ่ขายมันบ่
บ่ครับ
เอาไว้เฮ็ดอันแนวมันแม่มันขายบ่แม่มันนั่น
อันได้ราคาก็สิขายอยู่ลูกมันก็ได้
โอ้ลูกนี่ได้ราคาก็สิขาย
เออฟังเบิ่งราคา
แต่ว่าเขาให้ละแสนหนึ่ง ห่วย แสนหนึ่งยังบ่ขายมันสิเอาเท่าใดซั่น
มันถูกเนาะ
โอ้ขาแข้งขาบักไงบักนี่พี่น้องพุ่น ก็เบิ่งแม่มันน่ะแม่มันนี่แขนซ้ำอันขาซ้ำแขนนี่แหม ควายยังมาส่งลูกแท้
บ่เท่านี้ก็ได้เนาะ
บักเถิกนี่สิขายบ่บักเถิกนี่
บ่รู้แล้วมันใหญ่กว่าเนาะ
ตีน้อยบ่ขายบ่ ซ้ำนี่เขาขายกันอยู่ฮอดตลาดบ่ฮอดหมื่นเด้ ในตลาด ขายซะหน่อยๆนี่แหม <laughs> แบกไปเลี้ยงนี่ แม่มันนี่สิขายหลายปานใดแม่มันนี่
ให้หลายปานใดผู้ให้หั่นล่ะ
โอ้ยก็จักแล้วเนาะมันได้ลูกหลายแล้วเนาะมันก็สิบ่แพงแล้ว
ลูกสามตัว
ฮะ
ลูกสามตัวตัวสี่ตัว
นั่นล่ะมันก็เบิดลูกเบิดล่ะเฮาสิเบิดล่ะ
โอ้มันบ่เบิดเด้
ฮะ
ส่วนข้าวมื่นควายได้ลูก36ตัวควายอีงอบคน
ตัวเดียวนั่น
เออ
36ตัวพุ่นน่ะ
มันตายเขาเจ้าทำบุญหามันเขาเจ้าออกข่าว
โอ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็สิได้ฮอดบ่ล่ะ
เขาเจ้าถ้าออกข่าวเขาเจ้าว่านี่ มันห่างมีย้อนควายตัวนี้
มื้อนั้นเลี้ยงมื้อนั้นขายเบิดล่ะเหลือจงไว้แต่ตัวนี้
มื้อนั้นให้ลูกบ่เป็นทา
โอ้
ขายบ่หรอกขายคมละ40,000
มันได้ลูกอันตัวแรกบ่ที่ขายไปนั่น ขายไปหลายปานใดตัวนั้น
ขาย140,000
ขาย140,000ตัวนั้นขายเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันนี้จะเป็นตัวนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวนี้เขาให้แล้วแสนหันบ่ขาย
จะ ตอนว่านเขาแล้วเขาเจ้ามาให้
เขาให้ว่าตอนบ้านเขานั่นตอนเมื่อเขาหนีแล้วบ่
จ้า ยังคือเก่า
วันนี้
บ่
พวกเขาเจ้ามาสม
โอ
พวกเขาเจ้ามาส้ม
พวกเขาจะมาสมมาเห็นรถให้100,000ตอนนั้น ก็บ่อยากขายสิว่าเห็นแนวมัน
จ้า
เนี่ยเนี่ย
โอ้นี่พี่น้อง เบิ่งโลดเบิ่งในแม่กับลูกยืนเฮียงกันลูกใหญ่กว่าแม่ลูกมันได้จักปีแล้วนี่
2 ปี 3 เดือน
โอ้ 2 ปี
ที่เด็ด
3 เดือนเนาะ ของพ่อใหญ่จี้พี่น้องเพิ่นว่าให้ได้ราคาสิขายอยู่ว่าซั่น
2ปี 3 เดือน
มันก็ต้องแสนขึ้นไปแล้วเนาะ เพราะว่าเขาให้ไปแล้ว100,000พี่น้อง
มาที่ลุงมาเห็น
สูง104ว่าติ
140พอดี
ข้อบางใหญ่แต่ว่าเขามันอยากหลอบจังหน่อยเนาะ
มันจะช่วยเขาลอย
เขาคอยขาแข้งขาพี่น้อง ให้แม่มันได้แม่ บาดนี้แม่มันเด้บาดนี้ให้ละแม่มันห้องไม่ได้มันเลยแม่มันน่ะ
อ้าวบ่ได้ห้องเรียนก็เขาเจ้าให้ตะกี้แล้วเขาเจ้าบ่คุ้ม
โอ้ตอนนั้นเขาให้เขาหนีแล้วบ่
ตู้มอนนั่นละ
โอ้ตู้มอนให้ไปแล้ว นี่แม่มันนี่เขาให้หลายไปเลยตอนนั้น แม่มันนี่
250,000
แม่มันนั่นน่ะ <laughs> เขาเจ้าว่าเขาเจ้า
เขาเอาลูกไปแล้วสิมาเมียมันใหญ่บ่ว่าบ่
โอ้ตอนนั้นควายมันแพงแห้งเนาะ
แพงเด้
ยังบ่แพงบ่
พวกช่วงค่อยลงคือกัน
โอ้นี่พี่น้องนี่ลูกมันนี่แม่มันนี่ เพิ่นว่าตอนนั้นเขาให้250,000แล้วเดี๋ยวนี้สิอยู่เท่าไหร่ล่ะคิดว่า โอ้ประมาณแสนลงมาแล้วเนาะเพอมันลูกมันก็ออกไปหลายตัวแล้ว เพิ่นว่าแสนกว่าก็
เพราะการได้ลูกก็ได้
ได้ลูกไว้แล้ว แต่ว่าคิดว่าสิขายให้มันได้ขายอัน แม่ออกก็สิจงลูกไว้อันนี้ขายลูกก็สิจงแม่ไว้ ผู้ใดมาท่านกับท่านเนาะมาเบิ่งเอาพี่น้อง
แต่ว่า
มาเบิ่งโลดพี่น้อง
มันให้ลูกไม่ต้องบักโค่นหางใหญ่ๆเด้
มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อันถ้าย่อสิบ่เชื่อ มาเห็นกับตาโลดนี่นี่แม่เพิ่นนี่
บางโค่นหางลูกมัน
แม่นี่สูง129บ่
ประมาณนี้แหละ
บ่ฮอด130แต่ว่าให้ลูกนั่น ส่งลูก140ขึ้นทุกตัวพี่น้อง
โอ้ตัวมัน145 50 สมนี่ตัวลูกกกมัน
คุณน่ะ ตัวใหญ่มันน่ะบ่ตัวลูกเบิ่มนั่นบ่
ไปเบิ่งมันใหญ่ครับ
โอ้นี่พี่น้องเบิ่งโลด
เวลาเฮียนเร็วลูกเร็ว
ควายอันมันส่งลูกมันงามเลยเด้พี่น้องมันตัวน้อยๆมันก็ให้ลูกดีเด้อันตัวมันดีเนาะ
เบิ่งมันขาวมาเบิดเลยใหญ่ขึ้นมา
โอ้ตอนนั้นเพิ่นว่าน่ะพ่อใหญ่มอนั่นให้200,000แล้วแม่มันนี่หันบ่ได้ขายบัดมาได้ลูกนำเฮาอีกสองตัวหลังจากเพิ่นให้มาแล้วนั่นได้อีกสอง
ตัวสามปลาทอง
ตัวสามยังคาท้องอยู่นี่สมยังก็ไว้นี่
ปลาประธาน
ป้าประธานไว้ติบางแสนนี่ขายแม่นบ่
ว้าวแสนกว่าแล้ว
โอ้แสนต้องกลัวอีก <laughs> ว่ายังกี่ว่าต้องกลัวเด้อแสนแสนซื้อๆนี่บ่ได้เด้เพราะว่ามันหายากเนาะควายที่ส่งลูกนี่หายากพี่น้อง
หายากอีกซุ่มขายไปสองแม่นเฮ็ดเบิ่งอีกแล้วบ่เป็น
บ่ได้แม่นบ่มีแม่เดียวนี่ซื้อมาที่แรกน่ะจักบาทละแม่นี่
23,000
ซื้อ23,000ขายไปแล้ว140,000กำไรก็ครึ่งหลายแล้วเหลืออยู่นี่อีกห่วยถือตัวมันหมานเนาะตู้เนาะนี่พี่น้องควายพ่อใหญ่กี้พ่อใหญ่กี้เด้เนาะเบอร์เฮามีเบอร์โทรบาทนี่
มันได้แดง
ศูนย์หยังล่ะยาย
บ่ฮู้จักอีก
บาทนี่เบอร์เจ้าของไอ้บ่ฮู้จักเฮ็ดจังได๋จังสิโทรหาเจ้าของสิโทรจังได๋ซั่นบัดนี้
อันเมมไว้ในหันแล้ว
โอ้เมมอยู่ในเครื่อง
จ้า
ยามอยากโทรก็ไปเปิดเบิ่ง
จ้าไปเปิดเบิ่ง
โอ้พี่น้อง
จำบ่ได้
เพิ่นว่ายายจำบ่ได้ว่าซั่นเบอร์น่ะอยู่บ่มี
เบิ่ง
ติดต่อผู้ใหญ่กับพ่อใหญ่กับม่นก็ได้
เนาะโทรมาหาผมโลดพี่น้องเพิ่นว่า
ติดต่อผู้ใหญ่กับ
เออแต่ว่าหันแสนขึ้นนั่นขายแม่นบ่อันแม่มันนั่น
เบิ่ง
ลูกมันนี่ลูกมันนั่นแสนขึ้นก็ขายคือกัน ต้องขึ้นบ่แสนนี่เบิ่งนี่พี่น้องว่ามันหมู
มึง
บ่โอ้ยผู้ใดกกหางบักยาวนึงพุ่นน่ะควายจะได้มาส่งลูกแห้งเถอะบัดนี้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่านี่แม่นางนี่สิขายอยู่ว่าซั่นแต่ว่าให้ซื้อเขาให้แล้วแสนหนึ่งบ่ได้ยินบ่ขายแต่ว่าหันเกินแสนขึ้นไปนี่ย่านบ่แน่ฮู้เด้เพิ่นจับได้บ่ได้พวกนี้พี่น้องแต่ว่าแม่มันนี่ก็แสนขึ้นคือกันแต่ว่าแม่มันนี่สมให้แล้ว แต่ลูกมันบ่ได้สมเนาะ
ลูกว่าสมเต้าขึ้นสองสามเที่ยแล้ว
โอ้หันบ่มีเบอร์โทรก็มาโลดพี่น้องมาบ้านดงพระเจ้าเนาะมองทางโค้งเขาเอิ้นทางโค้งทางสิไปไสก่อนนี่
โค้งบ้านเราใหญ่ก็บนเมฆ
บ้านเราใหญ่ก็บ้านเมฆทางโค้งน้ำอันนั้นโค้งหันมาจากหลวงพระเจ้านี่สิเลี้ยวซ้ายเนาะหันมาจากเราใหญ่นี่สิเลี้ยวขวาบ่นั่นแหละพี่น้องมันทางอยู่ซื่อทางโค้งแล้วทางคอนกรีตตรงเข้ามาสุดทางคอนกรีตสิเนี่ยเห็นป่าปามและแม่นนั่นล่ะคอกงูเพิ่นพี่น้องลิงเข้ามาโลดเพิ่นบ่มีเบอร์เพราะว่าอยู่นี่ก็สัญญาณบ่ค่อยมีเนาะ
จ้า
โทรมาก็บ่ได้ยินเสียงดอกพี่น้องมาเบิ่งเอา
คอยได้ยิน
ฟ้าวมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหายากเด้ควายส่งลูกนี่มีแต่ควายใหญ่ให้ลูกขี้ไล่เบิดแต่ว่าควายน้อยๆให้ลูกใหญ่ๆหายากนี่พี่น้องมาโลดของพญายกี้บ้านดงพระเจ้าเด้อพี่น้องเด้อพอไว้ได้ไว้ได้สาว่าท่านคนก่อนเด้
มาพี่